สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับหวยงวดที่แล้วที่หลุดไปนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหวยสัญจรหรืออย่างไรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหลุดกันแทบทุกสำนักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรปักหลัก สิบบนเทียบชนสองสูตรนะครับมาแบ่งปันให้แก่สมาชิกได้พินิจพิจารณากันนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาแล้วแปดงวดนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่นะครับและเท่าไหร่บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกด้วย หลักร้อยของเลขหมุนที่สามหนึ่งสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่นะครับ ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ เริ่มกันเลยครับงวดแรกครับ หลักแสนเท่ากับหกนะครับ หกบวกศูนย์ได้หก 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 หกบวกแปดเท่ากับ สิบสี่นะครับ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปด สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะครับ สูตรที่สองครับ หนึ่งบวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับ สิบเอ็ดนะครับ ดูเลขที่ชนกันครับ ชนกันที่เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ด แปด เก้านะครับ เลขออกเลยครับ สามเก้าห้านะครับ เข้า เก้านะครับที่หลักสิบครับ ต่อไปครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับ สิบห้านะครับห้าบวกสามเท่ากับ แปดนะครับ แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับ ศูนย์นะครับ สูตรที่สองครับ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับ ได้ เก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ หนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะครับ ดูเลขที่ชนกันนะครับ เลขที่ชนกัน เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ เลขออกแล้วครับหกศูนย์สามนะครับ เข้าศูนย์นะครับ ที่หลักสิบครับ ต่อไปครับ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองนะครับสองบวกสามเท่ากับ ห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะครับสูตรที่สองครับ หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สองแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับ แปดนะครับได้แปด แปดหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์สองเท่ากับ สองครับเลขที่ชนกันอะไรครับ ชนกันที่เลข สองนะครับ สองตัวเดียวครับ เลขที่ออกหกสองหกนะครับ เข้าสองที่หลักสิบครับ ตรงนะครับ นี่ ชนกันที่เก้ากับศูนย์ ชนกันที่เลข สองนะครับ ต่อไปครับ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า ห้าบวก แปดเท่ากับสิบสามนะครับ ก็ได้สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดหนึ่งเท่ากับแปดนะครับสูตรที่สอง หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดนะครับก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ เลขที่ชนกันครับ เจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด เลขอะไรครับสี่แปดหนึ่งนะครับ เข้า แปดนะครับ ที่หลักสิบ ต่อไปครับแปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้านะครับ ห้าบวกสามเท่ากับ แปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ สูตรที่สองครับ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดเท่ากับแปด แปดหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ เลขที่ชนกันเลยครับ แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้า เลขออกอะไรครับห้าเก้าแปดนะครับเข้าเก้า ที่หลักสิบนะครับ ต่อไปครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง ขอไปครับเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดครับ แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเท่ากับสอง สองหนึ่งเท่ากับ สามครับ สูตรที่สอง ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ก็ได้ศูนย์ครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สองบวก สองเท่ากับสี่นะครับ เลขที่ชนกันนะครับ หนึ่งกับสองครับ หนึ่งกับสอง เลขออกแล้วครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เข้า หนึ่งครับที่หลักสิบ ต่อไปครับ เก้าแปดเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะครับหกบวกสามเท่ากับ เก้านะครับเก้าหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์หนึ่งเท่ากับ หนึ่งครับเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สองครับ หนึ่งบวกหกเท่ากับ เจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับ แปดนะครับแปดหนึ่ง เท่ากับเก้า เก้าหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวก สองเท่ากับสอง เลขที่ชนกันอะไรครับเก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ เลขออกอะไรครับ หกเก้าศูนย์นะครับ เข้าเก้านะครับ ที่หลักสิบ ต่อไปครับ สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะครับหกบวกสามเท่ากับเก้านะครับ เก้าหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับ หนึ่งครับ สูตรที่สอง หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับ เก้า เก้าหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์หนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งสองเท่ากับสาม อ่าเลขส่วนกันเลยครับ เก้าศูนย์หนึ่งครับ เลขออก ห้าเก้าสามนะครับเข้าเก้า ที่หลักสิบนะครับ <coughs> ต่อไปครับ งวดหน้านะครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนี้นะครับ ห้าบวกสามนะครับ ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์นะครับ ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามหนึ่งเท่ากับสี่ สี่หนึ่งเท่ากับห้านะครับ สูตรที่สองครับ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สามสองเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามนะครับ ได้สาม สามหนึ่งเท่ากับสี่ สี่หนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับ เจ็ดนะครับ เลขที่ชนกันครับ ชนกันที่ สาม สี่ ห้านะครับ สิบบนนะครับกดวันที่ สิบหกนะครับ สิบหกมิถุนาหกเจ็ดครับ สาม สี่ ห้านะครับ ไปลุ้นกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับ อ่าก็ให้ไว้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งนะครับอ่าขอให้สมาชิกจงพินิจพิจารณาตามสูตรดูนะครับว่าสมควรจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ สูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ